พระนครเหนือนะ
ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะเดี๋ยวจะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมีสัมภาษณ์ส่วนตัว นะครับ ผมจะมีสัมภาษณ์ส่วนตัวนี่คือความสุขที่เกิดขึ้น ถ้าคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ย เห็นบรรยากาศแบบนี้ คนเป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยายเนี่ย เห็นแบบนี้เราจะมีความรู้สึกว่านี่คือความสุขที่แท้จริงเป็นช้างเท้าหน้าอันนั้นมันเป็นงวง เออ
ไหนบอกแป๊บเดียวไงชั่วโมงกว่าเนี่ย
แล้วมันน่าเบื่อไหมนะเบิร์ต
จัดให้จัดให้
ก็เป็นลูกชายที่ ไม่ไม่ดื้อครับ ก็ไม่เคยสร้างปัญหา ก็ได้บวชเรียนเรียบร้อยตามจุดประสงค์ที่ตั้งใจเอาไว้ครับผม
แล้วก็อ่ะปรบมือหน่อยปรบมือหน่อยอ่ะสอปู สอปูก็พูดถึงลูกชายแล้วก็ขอบคุณ
ยายปูอย่าร้องไห้นะ
พูดดีๆนะ ลูกของแม่นะลูกรักของแม่นะ
ไม่รู้ว่าช่วยเท่าไหร่
เลี้ยงง่ายมากแล้วแบบไม่ดื้อกับเรา ไม่
ท่องตามผัวเลยนี่วะเนี่ย
ก็อยากให้เขาเป็นเด็กดีอย่างนี้ตลอดไป อยากให้เขา มีครอบครัวที่ดีสมบูรณ์แบบอย่างนี้สมบูรณ์แบบอย่าง เราอย่างเงี้ยตลอดอยาก
เขาด้วย นะกำนันตระกูลครับเชิญครับ ในฐานะพี่ใหญ่นะครับแล้วก็
ตบมือด้วยครับตบมือด้วยครับ
ใจชาวอำเภอบ่อทองนะฮะปกป้อง ปกป้องศักดิ์ศรีกำนันบ่อทองเพราะกำนันตระกูลคนเดียวเลยฮะ
ทุกท่านเลยนะครับที่วันนี้มาแสดงความยินดีกับน้องปักนะครับ ในครอบครัวของ เอ่อ ต้องยอมรับว่าเป็นวันที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยมีความปลื้มปิติจริงๆจนอบตโก้เนี่ยกั้นความรู้สึกไว้ไม่อยู่ ผมเองก็ยังคล้อยตามนะครับแต่ว่า แต่ว่า อันนี้คือความจริงใจที่พ่อคนหนึ่งนะครับ ตั้งใจทำลูกขึ้นมาแล้วเป็นลูกผู้ชายและส่งเสียแล้วลูกก็เป็นลูกที่ดีแล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิต ในในก้าวแรกนะครับหลังจากนี้ไปเนี่ยก็ขอให้น้องปักเนี่ย จงมีหน้าที่การงานจงมีครอบครัวแล้วก็มีลูกมีหลานมีสืบทอดทายาทของ วิไลลักษณ์เนี่ยให้ให้ดีที่สุดนะครับเป็นต้นแบบของครอบครัววิไลลักษณ์แล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญ ยิ่งๆขึ้นไปครับขอบคุณมากครับ
ตบมือครับ